สวัสดีครับพบกับผมแม็กวินครับโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างขอถามก่อนเลยครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะให้กันไปห้าคู่นะครับก็เข้าเต็มคาราเบลกันถึงสี่คู่นะหลุดกรอบไปเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นเองสำหรับคู่แรกครับเจนัวนะให้มุดไป สองจุดห้า นะครับก็เข้าเต็มคาราเบลเลยครับนะกดกันได้แค่สองเมล็ดครับผมบอกแล้วนะสำหรับคู่กิโรนากับกรานาดานะครับก็กดไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์นะผมให้มองไปทางเจ้าบ้านเพียง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะก็เข้าเต็มคาราเบลอีกหนึ่งคู่นะส่วน F บอกนะครับนะก็กดไปถึงสองประตูต่อสองประตูต่อศูนย์นะครับให้ไปต่อนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับนะส่วนโบโดกิมนะที่หลุดกรอบไปนะก็เสมอ สองสอง นะผมให้ไปทางด้านโบโดกิมอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลุดกรอบไปนะครับส่วนมันโมกับคันมานะมันโมกดไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับผมบอกแล้วครับนะตามผมมาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและวันนี้ครับก็หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้ก็สวยอีกเช่นเคยครับเป็นคู่ที่น่าจับตามองมากครับในศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีวันนี้นะครับนะแต่ก่อนอื่นเลยครับพี่ๆท่านใดอยากได้นอกเหนือจากหน้าช่องนอกเหนือจากหนึ่งคู่นี้นะครับนะผมก็แนะนำง่ายๆครับปัดขวาครับจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะและวันนี้ครับเราก็จัดหนักจัดเต็มไว้รอท่านผู้ชมครบทุกคู่ครบทุกลีกภายในครอบครัวของเราแล้วนะครับนะวันนี้ครับยูเวนตุสอันดับที่สี่ของตารางครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนซ่านะครับอันดับที่สิบสองของตารางนะครับนะวันนี้ครับเจ้าบ้านยูเวนตุสครับฟอร์มในบ้านของเขาถือว่า top form เอาอย่างมากเลยอย่างห้านัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะมาได้ถึงสองครั้งนะครับและเสมอเพียงสามครั้งนะไม่เคยพ่ายแพ้มาเลยครับห้านัดล่าสุดสำหรับฟอร์มในบ้านถือว่าดูดีเลยนะครับนะและวันนี้ครับ เอ ซี มอนซ่าผู้ไปเยือนครับฟอร์มล่าสุดนอกบ้านของเขานะพ่ายแพ้กับฟิออเรนติน่ามาได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งนะและก่อนหน้านี้ก็เสมอกับเลเช่มาถึงหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะวันนี้ครับผมบอกได้เลยว่า เอ ซี มอนซ่านะเป็นทีมที่ไม่ค่อยถนัดนอกบ้านนะและบวกกับตัวผู้เล่นที่ขาดไปถึงสองตัวนะสำหรับวันนี้นะ เอ ซี มอนซ่านะได้เจอกับอันดับที่สี่อย่างยูเวนตุสซะด้วยผมมองว่าดูค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเรื่องฟอร์มการเล่นแล้วก็เรื่องตัวผู้เล่นนั่นเองนะส่วนวันนี้ครับทางด้านของยูเวนตุสนั้นมีแรงจูงใจที่สูงมากครับเขาต้องการขึ้นเป็นติดอันดับที่สามของตารางนะเพราะตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางแต่คะแนนนั้นเท่ากับอันดับที่สามของตารางเลยนะและวันนี้ครับเขาต้องเอาชนะให้ได้ครับและเก็บสามแต้มเพื่อขึ้นไปเป็นอันดับที่สามนะผมมองว่าวันนี้นะเขาจะไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดมือไปอย่างแน่นอนเพราะวันนี้ได้เปิดรังเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับนะและถ้าเขาได้ขึ้นเป็นอันดับที่สามก็เป็นงานสบายของเขาแล้วครับขอแค่เขาชนะสองนัดติดๆนะเขาก็มีโอกาสจะขึ้นเป็นรองจ่าฝูงอันดับที่สองได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าอันดับที่สองของตารางนั้นก็ถ้าเขาได้ชนะในแมตช์นี้เขาก็จะมีคะแนนถึง เจ็ดสิบสอง คะแนน เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับนะแต่ตอนนี้นะครับอันดับที่สองรองจ่าฝูงของตารางนั้นมีอยู่ เจ็ดสิบสาม คะแนนนะครับผมนะแล้ววันนี้ครับผมบอกได้เลยมีโอกาสสูงครับเพราะได้เล่นในรังของตัวเองวันนี้ไว้ใจเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสได้เลยครับกำแพงนักเปิดมาก็ไม่แรงมากนะที่ หนึ่งจุดห้า นะกำแพงนี้ผมมองว่ายูเวนตุสครับก้าวผ่านไปได้อย่างสบายสบายชิวๆอยู่แล้วครับวันนี้ให้เลือกมองไปทางเจ้าบ้านนะครับผมนะอ่าพี่ๆท่านใดนะที่ตามผมมาในเมื่อวานแล้ววินนะครับก็คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าตามนะครับนะและพี่ๆท่านใดอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมก็อีกช่องทางนึงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมส่วนตัวเลยนะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ